คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมกับช่อง Queen Channel กันนั่นเองค่ะ มาท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่ในค่ายแพ็กมาติดเพย์อยู่ในเกม Sweet Bonanza ไปจ้าวันนี้มีงบมา 4K ก็จวดกันไปเลยสิคะท่านผู้ชมจะหนักจะเต็มมาตั้งแต่ไม้แรกเลยเบิร์ดเซามานอนนะมีอยู่2อย่างนะจ๊ะท่านผู้ชม ไปได้กันหมดฟรี10รอบเลยละกันจ้า ไปครับ3รอบยังเกลืออยู่ยังเกลืออยู่ ยังไงมาอยู่กับเกมผลไม้น่ารักน่ารักออโตเอเตะไปค่ะท่านผู้ชม มาคูณร้อยอยากได้คูณร้อยอะท่านผู้ชม สวยมาดีตัวคูณอะตัวคูณอะคูณ10มา ตัวคูณมาอีก เลิศนะ มาดิเปิดประเดิมได้คูณ21โอ้โหโอ้ my god คูณ21แถมมีตัวแพงด้วยนะท่านผู้ชมเอาเรื่องไปกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะจังหวะนี้สวยมาดิ คูณ4คูณ14ตัวคูณถือว่าได้อยู่นะแต่ว่าการหมุนฟรีนี่แบบจะหมดแล้วนะท่านผู้ชมยังไงยังไง มาหน่อยมาหน่อย ถ้าได้ยินเสียงแมวนี่ไม่ต้องสงสัยนะท่านผู้ชมแมวแอดมันตีกันไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยจะเอาไปโผดวัดแล้วนะท่านผู้ชม ใครมีวัดดีๆแนะนำหน่อยนะไปก็นอกเรื่องกันอีกแล้วหมดไปเลย free spin เอายังไงดีท่านผู้ชม มันไม่ไหลเลยนะตัวคูณก็ไม่ค่อยจะดีมา4คูณ4คูณ8อะไรก็ไม่รู้ หนีดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาเล่นเกมอื่นกันต่อดีกว่านะเล่นมากๆเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนนะท่านผู้ชมไปใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ